อุดรธานี ถิ่นอารยธรรม 5,000 ปี ศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการคมนาคม เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ สักการะเสาหลักเมืองที่ได้อัญเชิญดวงพระวิญญาณของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี พร้อมสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณโดยจุดธูป9ดอก พร้อมดอกกุหลาบสีแดง9ดอก เพื่อเสริมดวงโชคลาภและการเงิน วัดเก่าแก่ของอุดรธานี ชมความงดงามพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ เจดีย์พิพิธภัณฑ์3ชั้น บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูป พระไตรปิฎก คติธรรมคำสอน อัฐิธาตุพระอรหันตสาวก และรูปเหมือนพระบูรพาจารย์ และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์จันททีโปที่รวบรวมหลักคำสอนพระพุทธศาสนา ประวัติวัดโพธิสมภรณ์และประวัติของหลวงปู่จันศรีจันททีโป อาคารพิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทยรวบรวมพระธาตุกว่า 400 องค์ ร้านอาหารอีสานสไตล์คลาสสิก รสชาติจัดจ้าน มีหลากหลายเมนูให้ได้ลิ้มลอง ศาลเจ้าปู่ย่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรเชื้อสายจีนให้ความเคารพนับถือมายาวนาน และนิยมกราบไหว้เพื่อขอพรในความเป็นสิริมงคล และบริเวณใกล้ๆกันชมความงดงามของสถาปัตยกรรมสไตล์จีน สวนคุณธรรม สวนไม้มงคลของจีน ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่า บอกเล่าเรื่องราวของคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานี
ออกเดินทางไปสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อเสริมสิริมงคลและโชคลาภไปด้วยกันครับและขอเชิญร่วมกิจกรรมเที่ยวฟินเสริมดวงไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อลุ้นรับวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณฟรีครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.tourismthailand.org/เที่ยวฟิน ครับ